ฟอสซิลไดโนเสาร์นะคะ ส่วนที่หายไปจะเจอไหม น้องอัญชันจะเจอไหมคะวันนี้ <laughs> ไม่เจอ ตอบได้เต็มปากมากเลยค่ะ ไม่เจอ สนุกไหมคะ
ที่เป็นเหมือน
เอาดูซิ ดูตรงพี่ปิ่นซิ มีไหม มีไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
มีหรือเปล่า
โอ้ย
มีไหม ใช่ไหมคะ
นายขุดดู
ใช่ไหมคะอัญชัน ใช่ไหมลูก
ฉันขุดดิตรงเนี้ย
ดูซิ ใช่ไหม ใช่ไหม มีเปล่า เฮ้ย ใช่เปล่าวะ เหมือนเป็นกระดูกเลยอะ หรือมันเป็นหิน ใช่ไหมลูก
สีคล้ายๆนะแต่ไม่น่าใช่หรอกมั้ง
น่าจะเป็นหินที่เขาฝังไว้นะ
ลองเอาขึ้นมาดู
มันลองขุดให้หมดดิ
ใช่หรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่เนาะ น่าจะเป็นหิน นึกว่าเจอซะแล้ว ไม่ใช่นะคะ หรือว่าใช่ปิ่น เขาบอกให้เรียกเจ้าหน้าที่อะ ถ้า ถ้าใช่อะ
ยังไม่น่าใช่ เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย ใช่ ใช่
เห็นไหม
ใช่ เราเจอใช่ปะ
อาจารย์หลบดิอาจารย์หลบ
เรียกเจ้าหน้าที่ดิ
แป๊บนึงเราต้องขุดให้เสร็จก่อน อาจารย์ช่วยพี่ขุดดิ
ใช่ไหมลูก ใช่ไหม ใช่ไหมลูก
ใช่ใช่
ใช่ใช่ เรียกเจ้าหน้าที่ไหม
นี่เดี๋ยวเขาเรียก ขุดให้เสร็จก่อน
ใช่ด้วย เรียกเลย ว้าว เก่งมาก เจอแล้วนะคะ
ฉันเรียกเขา
แม่เรียก
ใช่ไหม พี่คะ เขาไม่ได้ยินอ่ะ เดี๋ยวแม่เดินไปเรียกให้นะ คือตรงนี้ ว้าว
อ่ะหนูพูดก่อนมันยังมี
เก่งมาก ตบมือค่ะลูก ตบมือ เย้